สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วฮะ ก็ กับเจ้า Glock สิบเอ็ด Gen ห้า นะฮะ ยู เอส เอ นะฮะ ปืนที่ผมใช้อยู่นะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ถอดประกอบกันนะฮะ ชุดถอดหมดเลย ชุดลั่นไกสไลด์นะฮะ เราจะมาถอดกันหมดเลยนะฮะ ก็อันดับแรกเลย จับปืนข้างหน้าปืนเหมือนว่ามีกระสุนในรังเพลิงฮะ เราต้องเคลียร์ปืนก่อน โอเค แมกกาซีน rack สไลด์สามครั้งนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ครั้งสไลด์นะฮะ ดู รังเพลิง ว่างนะฮะ เคลียร์นะครับผม โอเค ลั่นไกทิ้งนะครับผม อ่า อันดับแรกเลย เดี๋ยวเรา ถอดสไลด์ออกก่อน เจ้า guide rod แล้วก็เจ้าลำกล้อง โอเค เดี๋ยวเราจะมาถอด เอ่อ ไอ้นี่กันก่อนนะ ชุดสไลด์ ด้านบนสไลด์ก่อนนะ ถอดยังไง เห็นไหมฮะ ไอ้ขาเข็มแทงชนวนเนี่ย ดันขึ้นมา จะเห็นว่ามันจะมี เอ่อ ไอ้โพลิเมอร์เนี่ย พลาสติกเนี่ย ดันลงไปเลย เราต้องมีเครื่องมือตัวนี้นะ ดันลงไปเลย จึ๊บ ค่อยเลื่อน ไอ้ตัวสไลด์เข้าเพจออกมา เอามือกดไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมัน ไอ้พวกสปริง ไอ้เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับผม ถอดออกมาเลย เนี่ย เข็มแทงชนวนนะฮะ ไอ้ ไอ้สปริงไอ้เนี่ย เอาไว้กับดัน ไอ้ตัว extractor นะครับผม เอามาไว้ตรงนี้ ไอ้ชุดบน ไอ้เอาไว้นี่อ่ะ ลำกล้อง ไอ้ชุดบน ชุดสไลด์ เราจะไว้ข้างบน ถอดสมอล็อกเข็ม ถอดไง ดันขึ้นไป ถอด extractor ออกมาก่อน extractor extractor สมอล็อกเข็ม เนี่ย แค่นี้นะฮะ ชุดบน ชุดล่าง ถอดยังไง ชุดล่าง ถอดพินนี้ก่อนเลย จึ๊บ พินนี้เก็บไว้ดีนะ มันชอบหาย <laughs> นะฮะ แยกไว้ แล้วก็พินนี้ฮะ ถอดไป อึ๊บ อุ้ย แข็ง อ่ะ แข็ง เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ โอเค ออกแล้วนะฮะ เก็บไว้ดีๆ วางไว้ตรงนี้ อย่างที่ว่ามันชอบหายนะครับผม <coughs> โอเค ถอดแล้วเราต้องมาถอดอะไรอีก นี่เลย อันดับแรก ถอดเจ้า เอ่อ locking box นะครับผม ดันออกมา ดึงออกมา ดึงมันออกมา นี่ไง เจ้า locking box นะครับ ส่วนต่อไป คันค้างสไลด์นะครับ นี่ คันค้างสไลด์ Gen ห้าเนี่ยมันดีอย่างตรงที่มันเหลือหมุดอันเดียวละ มันได้ถอดง่ายนะครับ ไม่เกี่ยวหรอก โอเค ต่อไปเราจะมาถอด อ่า housing อ่า ไอ้เนี่ยฮะ ถอดออกมา ถอดไงวะ <laughs> ไม่ได้ถอดนาน โอเค แค่นี้เองนะฮะ การถอด แต่ที่จริงมันถอดออกมาได้หรอ แต่ผมขี้เกียจใส่ <laughs> นี่ก็เป็นการถอดประกอบปืนก๊อก คร่าวๆนะครับผม โอเค แล้วการประกอบประกอบไง ประกอบประกอบก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะฮะ ใส่ลงไป แค่นี้ ใส่ลงไป นี่ ขันค้างสไลด์ ใส่ลงไปเลย เราถอดมายังไง เราประกอบกลับอย่างนั้นฮะ locking block ใส่ลงไปเลย อืม ล็อกแล้ว อะไรต่อไปเอ่ย ถ่ายที่ หมุดนั่นเองนะฮะ ใส่เข้าไป แล้วค่อยขยับ ค่อยขยับนะ เอาไม่เข้า ไหลเข้ามา เข้าล็อกมันแล้ว แล้วเราแค่ดันนี้เข้าไป มันเข้าล็อกมันดังแก๊บนะฮะ โอเค เข้าล็อกแล้วนะครับ นี่อย่าลืมไอ้เจ้านี่ ใส่เข้าไป ตรงนี้มันจะล็อกไอตัว housing ด้านหลังนะ เข้าไป โอเค ล็อกแล้ว เรียบร้อย ต่อไปชุดบน ประกอบชุดบนนะครับ เราถอดอะไรมาเราก็ใส่กลับเข้าไปงั้น extractor ใส่เข้าไป extractor สมอล็อกเข็ม ใส่ผิดด้าน โอเค สมอล็อกเข็มเข้าไปแล้ว ใส่เข้าไป บางทีผมก็ลืมนะศัพท์เทคนิคอ่ะ <laughs> ก็เข็มแทงชนวน เข้าไป แล้ว ปิดเจ้า slide cover plate มือนิ้วกดไว้ด้วยนะ อืม โอเค เรียบร้อย ชุดบนสไลด์ก็เรียบร้อยแล้ว ใส่ลำกล้องกลับเข้าไป โอ้โห มีฝุ่น ใส่เข้าไป ใกล้หลอด กรอบกลับ ได้ ได้ ลั่น นะทำงานปกติ นี่นะครับ ก็ ทำประกอบเสร็จแล้วนะครับ สำหรับปืนก๊อก ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไม่เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ก็สวัสดีครับ